นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยโหยมาช้าชะมัดมาแล้วจ้ามาแล้วข้ามาแล้วไหนล่ะบ้านที่เจ้าซื้อให้ข้าน่ะ นี่ไงบ้านของเรา ฮะเนี่ยนะ บ้านกากๆแบบเนี้ยข้าไม่อยู่หรอกนะ เจ้าแม่อย่างข้าต้องอยู่บ้านหรูหราไฮโซหมาเห่าแบบนี้ เฮ้เฮ้เฮ้เจ้าแม่นั่นมันไม่ใช่บ้านของเรานะโอ้โหบ้านอะไรมีสระว่ายน้ำด้วย ไดโนมาดูข้างในนี้สิมีอะไรก็ไม่รู้ นั่นมันรูอะไร เจ้าแม่ เดี๋ยวข้าจะลงไปช่วยเดี๋ยวนี้ นี่มันที่ไหนกันล่ะเนี่ย เจ้าแม่ เจ้าแม่
เฮ้ยเพื่อนอย่าส่งเสียงดังได้ไหมเนี่ย
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ถ้านายส่งเสียงดังมันจะหาตัวพวกเราเจอ มันมาแล้ว
นั่นมันอะไรนะ
ลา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 อุ๊ยตายแล้วหนุ่มน้อยมาร้องเพลงด้วยกันไหมจ๊ะ ลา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 จ้า
นั่นมัน ผีร้องเพลงเหรอ
ใช่จ้าไม่เคยเห็นเหรอมาเร็วฉันอยากได้แดนเซอร์พอดีเลยมาเต้นด้วยกันเนอะ
ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ย โอ๊ยแม่เจ้าคุณพระช่วยนี่ข้าอยู่ที่ไหนกันเนี่ยเจ้ากระต่ายน้อย เอ๊ะ คุณได้เข้ามาในบ้านหรูนั้นใช่ไหมคะใช่ข้าเข้ามาแล้วข้าก็ตกลงมาเนี่ย ใจเย็นๆก่อนนะคะเฮ้ยจะให้เย็นได้ยังไง
ไอ้ตายแล้วที่นี่มันที่ไหนกันคะเนี่ย
นี่พวกเจ้าก็เข้ามาในบ้านหรูนี่เหมือนกันหรือแต่บ้านอะไร มีที่สยองขวัญแบบนี้ด้วย
ฉันก็ไม่รู้เฮ้คุณอย่าเพิ่งไปไหนสิคะเกาะกลุ่มกันไว้สิ นี่เคยฟังเพลงนี้ไหมจ๊ะ
เพลงอะไรอ่ะ
โอ้นี่มันปักแตงโม โอ้นี่มันปักส้มโอ
ข้าบอกแล้วว่าอย่าส่งเสียงดังตัวใครตัวมันละงานนี้ลาก่อนนะไอ้หนู
ทำอะไรอะไรก็ไม่ได้พอตั้งใคร มามี่มามี่มามี่ขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัว
อะไรของคุณเนี่ย นี่มันผีประหลาด ผีอะไรร้องเพลงได้แถมไม่รังแกคนด้วยหรือว่าพวกคุณคือผีใจดี เฮ้ยค่อยยังชั่วที่ฉันยังไม่ตายทุกคนนี่คือผีใจดี
ใครบอกว่าใจดีลองดูนี่นะไดโนนี่แน่นี่นี่ไอ้กล้าดียังไงถึงได้มาตีฉัน
นี่มัน ผีกิ นคน
อะไรจ๊ะฉันไม่เคยกินคนนะฉันเล่นดนตรีอย่างเดียวแต่ถ้าเธอไม่ร้องเพลงกับฉันฉันก็อาจจะกินเธอเป็นอาหารก็ได้
นั่นไงนั่นไงเขาอยู่ตรงนั้น นั่นมันอะไรนะ
ฉันไม่รู้แต่ฉันไม่ขอสู้กับมันนะฉันกลัว
เดี๋ยวก่อนนะ ข้าจะต้องจัดการเจ้าผีบ้านี่ แกกินเพื่อนฉันใช่ไหม
เออกล้าดียังไงถึงได้มารังแกฉัน แกเป็นใคร
เจ้านั่นแหละกล้าดียังไงถึงได้มาบังอาจกินเพื่อนของฉัน
ใครกินเพื่อนเธอ เอ้ยฉันจะไม่ทนอีกต่อไปแล้วเห็นชุดสวยจะเอามาเป็นหางเครื่องนี่แน่
ทำไมกันทำไมต้องกินเพื่อนฉันด้วย
ก็เพื่อนเธอมารังแกฉันก่อนนะเจ้าหนูปกติแล้วฉันไม่ทำใครก่อนนะ
แล้วถ้าเกิดว่าผมไม่ยอมร้องเพลงกับคุณ คุณจะเขมือบผมไหม
อ๋อเรื่องนั้น
ก็ต้องคิดดูอีกทีนะจ๊ะแต่ฉันว่าฉันไม่อยากร้องเพลงกับเธอแล้วล่ะทำไมอ่ะฉันร้องเพลงกับคนนั้นดีกว่าเฮ้ยฝาแฝดมาได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยน่ากลัวชะมัด เจ้าแม่อยู่แถวนี้ไหมเจ้าแม่ โอ้ยตายแล้ว ใจข้าไม่ค่อยดีเลยไดโนเจ้าอยู่ที่ไหนนะ ฉันอยู่ตรงนี้ได้ยินเสียงฉันไหม แป๊บหนึ่งนะข้ากำลังลงไป โอ้ย ขอบคุณสวรรค์ที่เจ้ายังมีชีวิตอยู่ทำไมถึงทำแบบนี้ทิ้งข้าให้อยู่คนเดียวได้อย่างไร เดี๋ยวก่อนนะเจ้าแม่เจ้าแม่เป็นคนลงมาก่อนนะเนี่ย ถึงข้าจะลงมาเจ้าก็ต้องออกตามหาข้าสิเจ้านี่มันไม่ได้เรื่องเลยแล้วนั่นตัวอะไรเน่ะ ฉันคิดว่าเจ้าแม่อย่าเข้าไปดูเลยนะ ทำไมเหรอมันมีอะไรอยู่ในนั้นหรือว่าเจ้าแอบซ่อนเงินเอาไว้ เฮ้ยใครจะมาซ่อนเงินน่ะบ้าเป้า ข้าไม่เชื่อเจ้าหรอกเจ้าชอบมุบมิบเงินที่ยืมไปก็ยังไม่คืนนั่นมันอะไรอ้าว เจ้าแม่
เข้ามาฉีกเข้ามาอีกแล้ว
ข้าไม่ยอมแพ้หรอกเจ้าผีกิ๊กก๊อกนี่แน่นี่แน่ อะไรกันเจ้าแม่ปราบผีได้ด้วยเหรอ ข้าเคยบอกเจ้าแล้วไงว่าข้ามีพลังในการปราบผี ไดโนไดโน เฮ้ยจะเป็นลมช่วยเอายาดมมาให้หน่อยนะ เฮ้ยน่ากลัวชะมัดโชคดีที่วันนั้นฉันเอาชีวิตออกมาได้แต่ว่าตอนนี้ฉันก็มาอยู่อีกที่หนึ่งซึ่งที่แห่งนี้เนี่ยมันก็มีพลังงานบางอย่างแล้วก็มี
มีหมา ซึ่งเป็นหมาที่น่ารักมาก
นั่นแหละมีหมาที่น่ารักมากในแบบนี้เขาก็จะมีของให้เราใส่ด้วยนะดูดิมีชุดเทพๆเต็มเลยพร้อมกับอาวุธสุดเทพหลายอย่าง ซึ่งอาวุธพวกนี้เขาให้มาทำไมนะแต่ก็เอาเหอะเขาให้มาแล้วเราก็ต้องใส่อะเนอะถ้าเกิดว่าไม่ใส่บางทีเจอผีเราอาจจะตายได้นะทุกคนใส่เลย แล้วเมื่อเราใส่เสร็จแล้วเราก็จะกินผลไม้นี้ กินแล้วสว่างจ้า เจ้าแม่โอ้โหลอยอะไรเนี่ยเอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในเกม Mini World CREATA อีก map หนึ่งแล้วแล้วตอนนี้เนี่ยพี่ก็เห็นว่าเจ้าแม่อยู่ข้างนอกตรงด้านนั้น ข้าอยู่นี่ไดโนข้าอยู่นี่ ข้าเห็น ผีเต็มไปหมดเลยข้าจะจัดการยิงผีพวกนี้ทิ้งให้หมด เจ้าแม่เปิดประตูเปิดประตู ข้าเปิดไม่ได้เอาอันที่จริงข้าไม่สามารถเข้าไปได้ เฮ้ยเจ้าหมาทำไมแกต้องขังฉันไว้ในนี้ด้วยอ่ะ
โอ้ยใครขังเจ้าข้าอุตส่าห์เลี้ยงดูเจ้าข้าเจ้ามาจากบ้านร้างนั่นแต่ว่าเจ้ากลับทรยศเจ้าเป็นมนุษย์ที่อกตัญญู
เดี๋ยวก่อนนะอะไรของนายเนี่ยอย่าเข้ามานะ
เฮ้ยข้าจะต้องกินเจ้าแล้วล่ะเพราะว่าข้าหิวมาก
นี่แน่ บอกแล้วว่าอย่าเข้ามาโถเอ้ยเจ้าหมาน้อยขอให้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีนะ เอาละค่ะทุกคนข้างนอกนี่มันมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยแล้วทำไมสุนัขในแบบนี้มันโฉดขนาดนี้เจ้าหมาน้อยของเราเขมือบคนเหรอเนี่ย ไดโนโอเคข้าเข้าได้แล้วมีคนมาช่วยข้าแล้ว
เร็วเข้าเจ้าแม่รีบเข้ามาเร็วค่ะ
โอเคไดโนรีบออกมาเร็ว จะปลอดภัยดีใช่ไหมโอ้ยชีวิตของข้าเนี่ยนะถึงได้เจอแต่เรื่องแปลกๆทั้งนั้นเลยอะ เจ้าแม่มาดูนี่ดิมีน้องหมาเต็มไปหมดเลยอะ ข้าว่าเจ้าหมาพวกนี้มันไม่น่าไว้วางใจอะนะไดโน ข้าว่าเราควรออกห่างมันไม่ควรเข้าใกล้มันอย่างแรงเลยนะ แต่ว่าพวกมันน่ารักนะ น่ารักบ้าอะไรโอ้ตายแล้วมันโจมตีอีกแล้ว
ดูเหมือนว่ามันจะหิว แล้วมันก็อยากกินเนื้อของไดโนโอ้ยดูสิมันไล่ไดโนคนเดียวเลย
ไม่ใช่หรอกเมื่อกี้ฉันพลั้งไปโดนมันนะโอ้ยมันก็เลยโจมตีฉัน <laughs> ข้าบอกแล้วว่าเจ้าหมาพวกนี้ไม่ได้น่ารักตะมุตะมิ เอาล่ะ วันนี้ข้าอยากจะกลับบ้านแล้วเฮ้ยเหนื่อยเหลือเกินมาเร็วไดโนรีบออกมาได้แล้ว เฮ้ยเลือดพวกนี้คือเลือดที่เจ้าหมาพวกนั้นเขมือบคนใช่ไหมเนี่ย แต่เอาเหอะเรามีอาวุธเทพอยู่ยังไงเราก็ชนะ เอาละไดโนจัดการพวกมันให้หมด เอาละนะ จะจัดการแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งทำร้ายมัน
จัดการมันเลย จัดการมันก่อนที่มันจะทำเจ้า ได้เลยตามคำสั่งเจ้าแม่
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งเฮ้ไดโนหยุดเดี๋ยวนี้
แย่แล้วฉันหยุดแล้วแต่หมาพวกนี้มันไม่หยุดอะ
ฉันบอกให้หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้ อยากเล่นเกม Mini World CREATA ดาวน์โหลดเล่นได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ เล่นได้ทั้ง iOS และก็ Android เลย และเจอกันใน Mini World CREATA นะเมียว